สวัสดีค่ะ Hallo my YouTube friends สวัสดีเพื่อนๆนะคะ จาก Thüringen นะคะ เยอรมนีนะคะ วันนี้วันนี้ก็พามาที่สวนของเพื่อนนะคะ สวนของเพื่อนจะอยู่ด้านนู้นนะคะ เพื่อนๆก็มีย่างบาร์บีคิว นี่ก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะคะ ที่นี่ก็คือนี่ค่ะแม่น้ำซาเล่นะคะ นี่ค่ะ สวนอยู่ติดแม่น้ำนะคะ ทุกคน มาถ่ายให้ดูอีกรอบนึง นี่ค่ะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน อากาศก็สิบกว่าองศานะคะ ไม่ไม่ไม่เอ่อไม่ร้อนนะคะ ก็เย็นนะคะ ทุกคนก็เลยใส่เสื้อกันนิดนึง เพราะเมื่อวานนี้อากาศเย็นมากนะคะ ฝนตกด้วยนะคะ วันนี้อาจจะตกอีกนะคะ ช่วงเย็น ก็มาเก็บใบตำแยป่าหรือ Brennnessel นะคะ ทุกคน Brennnessel ไม่รู้ว่าพูดถูกไหมนะคะ ก็เก็บนิดนึงไปให้เพื่อนๆไปลองชงชาดูนะคะ มาเก็บให้เพื่อนๆดูนิดนึงนะคะ เป็นสมุนไพรของที่นี่นะคะ แล้วก็สามารถเอาไปลวกแล้วก็ทากับน้ำพริกอะไรได้ด้วยทุกคนบรรยากาศดีมากเลยเย็นสบายมากเลยฮัลโหลนะคะทุกคน นี่ค่ะถุงนะคะฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะคะ สดชื่นมากเลยที่นี่ทุกคนดูเนี่ยค่ะ น้ำก็จะตื้นแค่นิดนึงนะคะ น้ำน้ำนิดเดียว น้ำไม่เยอะ นี่ค่ะนะทุกคนเห็นไหมบรรยากาศดีมากเลย นี่จะหมุนกล้องนะคะ หมุนกล้องให้ดู เดี๋ยวกลับกล้องนะคะ Say hi Say hello
Hallo.
สวัสดีคุณไม้นะคะ คุณไม้จะมาแนะนำว่า ใบตำแยนี่ทานได้ค่ะทุกคน Wie ist der Name เอ่อ in Deutsch?
Brennnessel.
อ่า
Das sind Brennnesseln.
Brennnessel ja?
Ja. Das am besten nimmst Handschuhe.
Und Aha, mit Handschuh, ja?
Ja, ich hol dir welche.
โอเค
Ansonsten, uh,
Ja. เดี๋ยวเพื่อนจะไปเอาถุงมือแล้วก็เอามาเก็บให้ดูนะทุกคน โอเค Yes โอเค Danke อันนี้ถุงมือเพื่อนเอามาให้นะคะ
Bitte.
โอเค ขอบคุณมาก Danke schön.
Bitteschön.
Ja. So. But die Leute immer interessant, weil das. Weil bei uns gibt keine, ne? นี่นะทุกคน Kennst du das? Guck mal. Brennnessel, ja. อ่าฮะ นี่ค่ะ ทุกคน Guck mal. นี่นะ เก็บให้ดูนิดนึงนะคะทุกคน Kann auch Tee machen, wa? อ่า So.
นี่ค่ะ อืม Brennnessel หรือว่าตำแย In Thailand sagt ตำแย Weiß <laughs> Andere Name นะ <laughs> โอเค Weitermachen. ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นี่นะคะ อยู่ที่ป่าของตำแยป่านะคะทุกคน หรือว่า Brennnessel นะ Oder Brennnessel อะ <laughs> นี่นะคะ เก็บให้ดู เดี๋ยวเอาไปทำชานะ Machen wir Tee heute. อืม โอ้ hab auch. Hier ist was. Ah, kaputt. Wow, viel. Oh. Oh, schon ein bisschen in mit Beine. <laughs> Guck mal. Gefährlich auch, ne? อันนี้จะเหมือนตำแยเลยนะคะ ทุกคน ถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่นะ เขาก็จะดาดมือหรือเขาเรียกว่า <laughs> ถอดมือเรานะทุกคนเห็นไหม นี่จะเก็บไปนิดหน่อยนะทุกคนไม่ได้เยอะนะ เอาไปให้ เก็บไปให้ดูเฉยๆนะคะ นี่ค่ะ ทุกคน นิดนึง โซ่อันนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ นี่ค่ะ เห็นไหมนี่คือตำแยทุกคน เห็นไหมโดนขากางเกงตรงนี้ยังโหยังแสบเลยทุกคน โอเค <laughs> เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงคลองให้ดูนะคะ โอเค ทุกคนไปตามไปกันเลยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีจาก Thüringen นะคะ ทุกคน Say hi มาเก็บใบตำแยทุกคน เชื่อไหมว่า ตรงนี้โดนไปนิดนึงนะ ถึงข้างในเลยนะ แบบแสบๆคันๆเนี่ยตรงขากางเกงยีนเนี่ยทุกคน โอ้โห เขาเล็ดลอดเข้าไปทำให้เราแสบๆคันๆได้ <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ นี่คือ สวนของเพื่อนนะทุกคนคะ มารอบที่สองแล้วนะ รอบที่สามแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ ข้างหลังเป็น แม่น้ำนะคะ ซาเลนะทุกคน นี่ค่ะทุกคน มาพร้อมกับถุงนี้นะคะ <laughs> แล้วเพื่อนก็เป็นห่วงกลัวเออไปเป็นซีมันจะตอดมือนี่เอาถุงมือมาให้นะทุกคนก็เก็บนิดนึงนะคะ เก็บนิดนึงให้ดูนะคะ ทุกคนอุ๊ยธรรมชาติสดชื่นมากเลยทุกคน ทักทายทุกคนนะคะ Say hi นะคะ จาก Thüringen ธรรมชาตินะคะ ติดภูเขาทุกคนด้านนี้เป็นภูเขานะ เดี๋ยวเฮีย die Berge แล้วมีถนนนะคะ มีรถไฟวิ่งผ่านตรงนี้ด้วยนะทุกคน ธรรมชาติมากเลย นี่ค่ะ สดชื่น สดชื่นมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูใบ Brennnessel ที่ตรงนี้นะคะ ที่มันสวยๆนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บนิดนึง โอเคนะคะ เพื่อนได้ยินเสียงน้ำไหมโอ้โห สดชื่นมากเลย อันนี้วันนี้จะเก็บใบเขาเรียกว่าอะไรนะสะระแหน่นะทุกคนแต่ไม่แน่ใจสะระแหน่ป่านะ จะเก็บไปให้เพื่อนดูว่าใช่ไหมนะคะ นี่ทุกคน อืม ทุกคนกลิ่นหอมแบบกลิ่นหอมมากเลย อืมกลิ่นหอมเหมือนสะระแหน่เลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปกำหนึ่งนะ จะเอาไปให้เพื่อน ดูว่าใช่ไหมนะคะ ทุกคน เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนบริเวณนี้ อืม โอ้เพื่อนดูมีรถไฟผ่านมา นั่นค่ะ มีรถไฟผ่านมาแล้วทุกคนเห็นไหมนู่น อือฮึเห็นไหมรถบรรทุกน้ำมันหรืออะไรนะคะ บรรทุกก๊าซหรืออะไรนะทุกคนเห็นไหม อุ้ย อ้ายโดนจมูกฉันอ้ายใช่สิ <laughs> โอ้ยใบนี้โดนจมูกทุกคน โอเค หมดแล้ว เพื่อนๆมาดูมาดูนี่ใกล้ๆเลยนะคะนี่เพื่อนเห็นไหม เนี่ยค่ะเขาขึ้นแบบนี้นะ นี่จะเก็บแบบนี้เห็นไหมนี่เห็นไหมคะเพื่อนเห็นไหม เก็บนิดนึงเดี๋ยวไปให้เพื่อนดูนะคิดว่าเป็นสะระแหน่นะคะ ทุกคน เขาหอมมากเลยค่ะ หอมมากเลย แต่ไม่แน่ใจเพราะไม่เคยเก็บนะทุกคน แค่จะเอาไปให้เพื่อนดูว่าใช่หรือเปล่า นี่ทุกคน เห็นไหม นี่ค่ะโอเค โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปข้างบนกันนะคะ นี่ทุกคนไป มาชมบรรยากาศนิดนึงเนาะทุกคนเนาะโอเคค่ะ โอ้ยเป็นป่าแต่มันจะเป็นนุ่มๆนะทุกคนเพราะบริเวณนี้น้ำท่วมถึงนะคะ ไปตำแยนี่เป็นป่าเลยทุกคนเป็นดงเลย แต่เดินต้องระวังเดี๋ยวเราไปตกขี้เลนนะทุกคนมันแบบนุ่มๆนะทุกคน โอ้โห โอ้โห <laughs> ลุยป่ามาเพราะอยากเอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆดูนะคะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนธรรมชาติมากเลย บริเวณนี้ก็จะเป็นสวนนะคะ ทุกคนเป็นสวนที่ เพื่อนๆเขาจะมาเช่านะคะ เช่ารายปีแล้วก็ปลูกผักนะคะ ทุกคน ปลูกผักหรือว่ามาปิกนิกมาอะไรนะคะ อยู่ริมแม่น้ำสุดยอดมากเลย โอเค ว้าว เชิญรู้เห็น Guck mal, ich hab <laughs> Hallo, hallo, say hi, hallo.
Hi,
Hi.
Voltage, Rock'n'Roll.
<laughs> คุณชื่อชื่ออะไร
Äh, ผมชื่อ Uwe, คุณ Uwe.
คุณชื่ออะไรคะ
Verstehe ich nicht.
Wie du heißt, ja?
Wie?
Wie du heißt.
Меня зовут Mike Grabner.
โอเค nice to meet you. Hi.
По-русски.
Das war Ruski eben, ja.
<laughs> Ja.
Ja.